อ่าก็มาดูต่อที่ตัวอย่าง ตัวอย่างนี้ก็เป็นอนุกรม แล้วก็เป็นอะไรหนึ่งส่วน รากที่สามของ n กำลังสองใช่ไหม หรือว่าจะเขียนกลับมาในรูป ของกำลังที่เป็นเศษส่วนเนี่ย อันนี้เขาเขียนไม่ดีเท่าไหร่เลยนะ การเขียนเท่ากับของเขาเนี่ย มันรวบรัดไปหน่อยก็คือว่าเขาไม่ได้เขียนซิกมาก็จะโดนหักคะแนนได้ เออ ก็เวลาเราเขียนเนี่ย ก็เขียนแบบเขาเนี่ยแหละ แต่เขียนซิกมามาด้วย อืม ก็แปลงเป็นอะไร หนึ่งส่วน n กำลังสองส่วนสามใช่ไหม เออ สองส่วนสามก็ p เท่ากับสองส่วนสามถูกปะ เมื่อเทียบกันกับ อ่า ตรงนี้ใช่ไหม p เราเท่ากับสองส่วนสาม สองส่วนสามมันทำไมน้อยกว่าหนึ่ง น้อยกว่าหนึ่งก็ทำไมลู่ออก อ่า เขาก็ สรุปว่าลู่ออก แค่นี้เอง อืม ก็คุณสมบัติของอนุกรม อันนี้จะเอาไปใช้ตอนไหน ก็บางที เราเคยเรียนไปแล้วก่อนหน้านี้ใช่ปะ เออ อันนี้เดี๋ยวทวนให้ก็คือบางทีเนี่ย มันเป็นอะไร อันนึงมันเป็นอนุกรมเลขาคณิต อันนึงเป็นอนุกรม P หรืออันนึงเป็น อะไรก็แล้วแต่ อันนึงก็เป็นอีกอันนึง อันนึงก็เป็นอีกแบบนึง เออ เขาบอกว่าถ้ามีก้อนหนึ่งมันเข้าแล้วบวกกับเข้าเนี่ย มันจะได้เข้า เออ แล้วถ้าเข้าบวกกับออกเนี่ยมันได้ออก ออกบวกออกมันสรุปไม่ได้ อืม ไอ้ตรงนี้เนี่ย ก็มันก็มีวิธีการจำอยู่ มันจำไม่ยาก ก็คือเข้าบวกเข้ามันคืออะไร เข้ามันแปลว่ามันคือ พี่เคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งก็คือ เข้ามันแปลว่ามันคือค่าคงที่ใช่ไหม อาจจะเป็น สาม หรือเป็นสี่ เป็นห้า เป็นอะไรก็ได้ อ่า เราเลยให้มันเป็น L อ่า ก็คือ L หนึ่ง บวก L สอง ใช่ไหม มันก็จะต้องได้ L สักค่าหนึ่ง สมมุติอันนี้มันเป็นสาม อันนี้เป็นสี่ บวกกันก็ต้องได้เจ็ดถูกปะ เจ็ดมันก็คือ L ถูกไหม อ่า มันก็คือเข้าถูกปะ เพราะมันคือ มันไม่ใช่ infinity อ่ะ อืม ทีนี้เข้าบวกออกจำยังไง เราได้แนวคิดจากเมื่อกี้มาแล้วถูกปะ คล้ายๆเมื่อกี้เลยก็คือ L บวก infinity ถูกไหม อย่างสองบวก infinity เนี่ย มันได้อะไร มันก็ได้ infinity ถูกปะ เออ ก็คือมันได้ออก นั่นเอง ออกบวกออกเนี่ย ตามเซนส์ของเราเนี่ย มันน่าจะได้ออกถูกไหม เออ แต่ทำไมมันถึงไม่ได้ออก เพราะมันมีอยู่แบบหนึ่งก็คือว่า ถ้าตัวนี้มันเป็น infinity แล้วตัวนี้เป็นลบ infinity เนี่ย มันก็ได้ศูนย์ ศูนย์มันแปลว่าเข้า ถูกไหม เออ ดังนั้นมันก็เลยยังสรุปไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นไปได้ทั้งออกและเข้า เออ การทดสอบอนุกรมด้วยผลบวกของอนุกรม อืม เดี๋ยวก่อนนะ ทำความเข้าใจว่าเขาเขียนถึงเรื่องไหน ก่อนจะทำความเข้าใจก็ดูตรงนี้ก่อนเลยว่าเขา list อะไรไว้บ้าง ที่ต้องจำ ln หนึ่งเท่ากับศูนย์ ln e เท่ากับหนึ่ง ln t เท่ากับ t ln ศูนย์เท่ากับลบ infinity อันนี้ก็น่าจะจำได้เกือบหมดแล้ว เหลือตัวสุดท้ายที่พี่คิดว่าน่าจะอาจจะมีปัญหานิดนึง แต่ก็อ่ะจำไว้ e กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง e กำลัง t เท่ากับ t e กำลังลบ infinity เท่ากับศูนย์ ตัวนี้ก็น่าจะจำได้หมดเลย ไม่ยากเลย ไม่ใช่จำอันนี้เข้าใจได้หมดเลย อืม สูตรคร่าวๆอ่า แล้วก็เขาก็ให้สูตรมาอะไรสูตรอะไร อันนี้มันคืออะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง ก็บอกอยู่ว่า ซิกมา n มัน เอส เอ็น มันเท่ากับ ก็ตัวนี้ อันนี้เราเคยรู้อยู่ใช่ไหม ก็คือเป็นสูตรนั่นแหละ อ่า อันนี้ก็ n คูณ n บวกหนึ่ง อันนี้สูตรนี้เราเคย เคยใช้ตั้งแต่ม.ปลายแล้ว อืม ก็ลองไปใช้ดูก็คือ หนึ่งบวกไปเรื่อยถึง n เนี่ย เออ มันเท่ากับตัวนี้ อันนี้ถ้ามันเป็น หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสอง เนี่ยบวกไปเรื่อยถึง n กำลังสองเนี่ย มันก็จะเท่ากับตัวนี้ คล้ายๆกันเลยนะ มี n คูณ n บวกหนึ่งเหมือนกัน แต่ที่เพิ่มเข้ามาคือเพิ่มอะไรเข้ามา จริงๆเราจะจำว่ามันคือตัวนี้คูณกับ สอง n บวกหนึ่ง ส่วนสามก็ได้ เพราะอ่ามันคล้ายๆกันอยู่ โอเคนะ ส่วนถ้ามันเป็น n กำลังสามเนี่ย เออ สูตรมันก็กลายเป็นสูตรง่ายเลย เห็นไหม กลายเป็นตัวนี้ยกกำลังสอง เออ น่าแปลกมาก อืม ขอให้หาผลบวกของ เอส สิบ ก็ใส่สูตรเลย ประมาณนี้ อืม อนุกรม ทดสอบลู่ออก กำลังเศษ เท่ากับกำลังส่วน คืออะไร คือ เออ อันนี้เขาเขียนค่อนข้างงงนะ แต่มันคืออะไรก็คือ อนุกรมอะไร อนุกรม n กำลังสองส่วน n กำลังสองบวกหนึ่งเนี่ย อะไรอย่างนี้ อ่า อย่างเช่น เดี๋ยวเขามีตัวอย่างอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้เราเคยเรียนไปอยู่แล้ว ในเรื่องรายละเอียด อันนี้เขาสรุปมาให้ กำลังเศษมากกว่ากำลังส่วน ก็ลู่ออก อืม นี่ไง ก็ดู อันนี้ก็คือ คืออะไร คือ ตัวอย่าง อ่ะ ดูที่กำลัง n กำลังเท่าไหร่ ตัวเศษ n กำลังหนึ่ง ตัวส่วนล่ะ n กำลังหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้น มันเป็นอะไร ลู่ออก เพราะมันเท่าสอง อ่า อันนี้งงๆสับสนนิดนึงใช่ไหม เพราะว่าเรามาหาลิมิตตัวนี้แล้วมันได้สอง แต่ทำไมมันเป็นลู่ออก อ่า เพราะว่าเราหาลิมิตตัวสุดท้ายแล้วไหมฮะ เออ ไออันเนี้ย นี่ไง อันนี้ทฤษฎีบทนี้ก็เคยเรียนไปแล้วใช่ไหม ทฤษฎีบทแรกๆที่เราเรียนเลยก็คือให้มาหาลิมิตตัวที่ an แทน เออ ถ้ามันไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยลู่ออก แต่ถ้ามันเท่ากับศูนย์ยังสรุปไม่ได้ อ่า นี่ก็นั่นเอง มันเท่ากับสอง มันก็เลยลู่ออก อืม ถ้ากำลังเศษมากกว่ากำลังส่วนตัวนี้ล่ะ แปลว่าลิมิตมันน่าจะได้ infinity ถูกปะ เออ อย่างถ้าเช่น มันเป็นสองกำลัง n กำลังสองส่วน n บวกหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็น่าจะเป็น infinity ก็เป็นลู่ออกเหมือนกัน อืม การทดสอบแบบเปรียบเทียบ อืม อันนี้ก็เป็นทฤษฎีบทหนึ่ง เคย เคยเรียนแล้ว อืม เขาบอกว่าถ้าตรงนี้ลู่เข้า และอนุกรมที่เราจะหาก็คือ เอ เอ็น เนี่ย มัน จะลู่เข้าไหม มันก็ยังสรุปไม่ได้ เพราะว่า สมมุติว่ามันเป็น L มากกว่า L มันอาจจะเป็น infinity ก็ได้ถูกปะ ประมาณนั้นนั่นเอง ตัวนี้จริงๆเนี่ยจะเขียนแยกมาเป็น